ผมแล้ว
รักประดูก็เชียร์ประดู เออรักเพชรชนะก็เชียร์เพชรชนะออกมาแล้
กรรมการปล่อยมาคู่ชิงชนะเลิศมาเป็นเรือยาวกลางไม่เกินสี่สิบฝีพายชิงถ้วยพระราชทานในปีนี้ร่องน้ำแดงร่องน้ำแดงแป้งร่องน้ำแดงไม่ใช่ใครที่ไหนเรือนี้ไม่ธรรมดาเพชรพัชระอาจารย์เอกเล็กท่าตะเคียนอยู่ร่องน้ำแดงพายกับร่องน้ำน้ำเงินสนับสนุนโดยบริษัทไทยน้ำทิพย์เจอกับร่องน้ำน้ำเงินร่องน้ำเงินเรือเจ้าแม่ประดูเงินพายบทพายเบียดกันมาพายบทพายเบียดกันมาดูสิว่าเพชรพัชระจะหนีรอดปลอดภัยหรือไม่มองตามสายตาพี่หานสู้แล้วพี่หานสู้แล้วติดดาบปลายปืนแทงไส้ไหลเลย
ว
ไม่รู้จะแทงไส้ไหลได้หรือไม่ได้เพชรพัชราบอกว่าไทยน้ำทิพย์ไว้ไทยน้ำทิพย์เล็กท่าตะเคียนก่อนขอตีเลยใส่หนีมันจะหนีพ้นไปพ้นเมื่อประดูเงินประดูเงินก่อนขอตีเลยใส่สู้รู้ว่าตัวเป็นรองก็ต่างคนต่างใส่ต่างคนต่างอัดต่างคนต่างปัดประดูทำท่าประดูทำท่าจะหนีจะหนีได้หรือไม่ได้
หนีได้ไม่ได้หนีได้ไม่ได้เที่ยวนี้ดูสิว่าร่องน้ำแดงเรือดีในน้ำเพชรพัชระเล็กท่าตะเคียนไทยน้ำทิพย์อยู่ในร่องน้ำแดงส่วนร่องน้ำน้ำเงินเรือดีเจ้าแม่ประดูเงินเจ้าแม่ประดูเงินกองทัพเรือกองทัพเรือจากราชนาวีไทยอยู่ในร่องน้ำน้ำเงินดูตามสายตาในขณะนี้เรือคู่นี้เสมอเสมอกันมาดูสิว่าร่องน้ำน้ำเงินจะไล่บี้ขี่ได้หรือไม่ได้
เอาละเว้ยใครดีใครอยู่ใครบนใครไปกองทัพเรือกับกองทัพเรือส่วนเอาเพชรชนะว่าไงเพชรชนะเคาะหมอเช็คแล้วแววไว้
เอาละเว้ยในเมื่อประดูสู้อย่างนี้ก็มันแล้ววะมันแล้วเว้ยประดูยังสู้อยู่ประดูยังสู้อยู่ประดูยังไล่ตามแต่ก็ยังสู้ประดูยังสู้อยู่สู้จนหยดสุดท้ายประดูก็บอกว่าเพชรพัชระเหนือกว่ายอมไว้เข้าเส้นชัย
ไม่ เที่ยวนี้ก็เที่ยวไหนออก
ออก
มาแล้
เรือปล่อยออกมาพายกันไม่มีใครยอมใครเลยเว้ยร่องน้ำแดงทหารเรือสยามพายบนพายเบียดกันมาผู้กองอาจลงผันวิไลบอกสู้ตายสู้ตายสู้ตายผู้กองทัพเรือร่องน้ำแดงเจ้าแม่มาดูเงินพายแรงจะแสงมามองตามสายตาเพชรพัชระอาจารย์เล็กท่าตะเคียนไทยน้ำทิพย์ร่องน้ำเงินพายบนพายเบียดต่างคนต่างพายกันมายังไม่รู้ว่าใครใส่ใครต้นต้นนั้นดูไม่ออกบอกไม่ได้ใครจะเหนียวกว่าใครเอาเลยเว้ยเบียดกันไปเบียดกันมามองตามสายตาน้ำเงินจะฉีกนิดๆยังไม่มากมายเพชรพัชระอาจารย์เล็กจะหนีพ้นหรือไม่พ้น
ว
พ้นไม่พ้นพ้นไม่พ้นครับผู้ให้คำตอบนั่นคือเจ้าแม่ประดูเงินกองทัพเรือผู้กองคนโก้พี่โบของน้องนนอยู่ในร่องน้ำน้ำเงินอยู่ในร่องน้ำแดงของประธานภายในขณะนี้เรือดีลูกประดูกองทัพเรือ ราชนาวีไทยผ่านมาสองร้อยสามสิบเมตรแรกสองร้อยสามสิบเมตรแรกเรือดีเพชรพัชระเล็กท่าตะเคียนไทยน้ำทิพย์ได้เปรียบเล็กน้อยถึงปานกลางดูซิว่าเรือดีเจ้าแม่ประดูเงินก่อนไปไผ่ไล่บีจะจี้ทันหรือไม่ทัน
ฐานไม่ใช่ไม่ใช่สาระสำคัญแต่ที่เรื่องสู้นี่สู้แน่นอนขณะนี้มากันครึ่งทางก็ยังสู้กันอยู่ก็ดูกันต่อไป
ดูกันตอนต่อไปว่าแล้วเพชรพัชระเที่ยวนี้รู้สึกว่าร่องน้ำทางโน้นจะไหลลื่นเหลือเกินเลยไรปลาได้ทีดึงยาวตาต้นมาแต่ประมูมาดูกันที่บอกไม่กลัวไว้มาดูกันเริ่มสปีดไว้เริ่มสปีดไว้ก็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 แล้วมาดูกันจะตายได้ไหมว่าแล้วเพชรละก็ค่อยๆวางพายปล่อยให้เรือค่อยๆไหล ไหล ไหลไหลเข้า
เส้นชัย
ก็เป็นนั้นว่านะกรรมการก็ผู้ทรงเกียรติก็ให้ร่องน้ำน้ำเงินครับชนะในเที่ยวนี้ครับแนะนำว่าเพชรชนะ